ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่อยากไปรถไฟฟ้าซะทีเดียว แนะนำเลยนะคะให้เข้าสู่วงการไฮบริดนะคะ ประหยัดกว่าคุ้มกว่าแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถตัวท็อปสุดเลยนะคะ Honda HRV E:Hev เครื่องยนต์ 1.5 เบนซินสลับไฮบริดนะคะ ดีไซน์มาสวยทันสมัยมากๆ มาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้มาให้นะคะ พร้อมลายเส้นสีน้ำเงินนะคะ เป็นโลโก้นะคะ เป็นกิมมิคนะคะของตัว E:Hev ของเขานั่นเองค่ะ กระจังหน้าโครเมียมเท่ๆนะคะ พร้อม โลโก้ RS นะคะ ลายเส้นสีแดงตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีรอยหยักแบบนี้เหมือนคลื่นหัวใจเลยอะเท่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัย Honda Sensing นะคะ แถมยังมีไฟหน้านะคะ LED นะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ครบชุดเลยนะคะ จะบอกว่ารถนี่คือเงียบมากๆนะคะ ใครที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะ มาพร้อมด้วยสมรรถนะนะคะ และระบบรักษาความปลอดภัยครบครันแนะนำคันนี้เลย มาดูกันนะคะที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางคุณภาพดี Bridgestone นะคะ นี่ยางใหม่ๆ ปีใหม่ๆเลยค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่พลอยมีกุญแจ Smart Keyless นะคะที่สามารถนะคะนี่ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ไฟเลี้ยว LED ปลายกระจกค่ะ มือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้างนะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็นลายเส้นไฟนะคะ ไฟ LED นะคะ สีแดงแบบนี้มาให้เห็นไหมสวยมาก ทุกคนดูสิฮั่นแน่นะคะ รีโมทจิ๋วๆนี่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ อัจฉริยะมากๆ ด้านหลังก็จะมีโลโก้นะคะ H สีฟ้านะคะ แล้วก็ตัว HRV RS E:Hev มาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟ LED และไฟ ดีไซน์สวยๆนะคะโฉบเฉี่ยวมากๆเลย โอเคนะคะสำหรับประตูท้ายนะคะ เปิดปิดระบบไฟฟ้าสามารถเปิดได้จากพวงมาลัยเลย ไม่ใช่สิ เปิดได้จากรีโมททุกคน นะคะ เปิดขึ้นไปแล้วนะคะ เปิดท้าย ระบบไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นตัวท็อปเลยค่ะ ภายในนะคะได้พื้นที่นะคะกว้างมากๆสำหรับในส่วนของห้องสัมภาระนั่นเอง เบาะพับราบได้นะคะ นี่จ้ะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะ เพราะเราคัดคุณภาพมาให้ และคันนี้มีหลังคาแก้วมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ภายในของห้องผู้โดยสารเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้พื้นที่กว้างๆมาพร้อมกับดีไซน์เบาะหนังแบบนี้มาให้ ช่องแอร์2ช่องนะคะ ช่องเสียบสาย Lightning USB ตรงนี้แล้วนะคะ และนี่คือเพดานแก้วนะคะ หลังคาแก้วนะคะที่สามารถถอดดึงออกได้นะคะ Enjoy กับท้องฟ้าสีสวยๆได้เลยค่ะ คันนี้นะคะที่นั่งของคนขับนะคะก็จะได้ชุดเบาะหนังนะคะ สีแดงไม่ใช่สีแดงสิ สีดำเย็บตะเข็บด้ายแดง <laughs> นะคะพลอยจะบอกว่าจริงๆพลอยถ่ายคลิปนี้ไปแล้วรอบหนึ่งวิวสวยมากอะแต่วันนี้ต้องถ่ายแบบ ในร้านนะคะ เพราะว่ามีการปรับราคานะคะ ให้เพื่อนๆได้ราคาพิเศษกันนะคะ เลยมาถ่ายใหม่อีกครั้งนะคะ ถ้าพูดผิดตรงไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ รันคลิปยาว 5 นาทีไปเลยเนาะนะคะ แบบเรียวๆ มาดูกันที่ภายในรถกันเลยดีกว่านะคะ กุญแจ Smart Keyless ค่ะพกมาให้แล้ว นี่จ้ะ นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start Push Start แล้วนะ นี่เลยค่ะนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ Cruise Control แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ Paddle Shift ให้ครบชุดแบบนี้เลย ปรับเสียงขึ้นเสียงลง speaker ได้หมดเลยนะคะ และคันนี้เป็นรถปี 2022 ไมล์วิ่งไปแค่ 27,000 นะคะ ไม่ถึง 30,000 โลนะคะ น่าใช้มากๆ ตรงกลางจอนะคะก็จะเป็นจอขนาดใหญ่เลยนะคะ เข้าวิทยุ FM AM นะคะ ได้หมดนะคะ คุณสามารถเชื่อมต่อเข้าบลูทูธแอปพลิเคชันต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ นี่คือจอใหญ่เลย มาดูกล้องมองหลังกันนะคะ พร้อมเลนส์นำสายตาชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ แอร์ก็สามารถปรับได้ง่ายเลยค่ะ มีตัวเลขนะคะ ตรงนี้ดิจิตอลมาให้ด้วย ช่องเสียบสาย USB Lightning นะคะ ที่วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แถมยังมี Wireless Charge มาให้ด้วยนะคะ ได้เกียร์ออโต้โหมดการขับขี่แบบโหมด normal mode นะคะ โหมด Sport Eco ได้หมดเลยนะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ คันนี้ก็มีหลังคาแก้วมาให้แบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ม่านบังแดดเปิดปุ๊บจะมีไฟส่องสว่างให้ดูกระจกกันได้สบายๆเลยค่ะ book service ก็ติดรถมาให้ภาษีพรบนะคะ ก็ต่อให้ด้วยนะคะ คันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ Honda HRV E:Hev นะคะ ถ่ายกุกกุกกะกักไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนาะทุกคนวันนี้ถ่าย 2 รอบ 3 รอบแล้วนะคะ รันยาวเลยแล้วกันนะคะ คันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะที่ 929,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียง 15,553 บาท นะคะ เป็นรถตัวท็อปนะคะ ราคานี่คือเหมือนตัวเริ่มต้นของป้ายแดงเลยนะจ๊ะ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาทจบทุกอย่างนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนนะคะ ส่งรถให้ฟรี เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ด้วยนะคะ อยากได้คันนี้แล้วนะ 999 คือจบทุกอย่างค่ะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ